ภูมิธรรมเป็นสักขีพยานลงนาม Mou ผลักดันให้ราคามันสำปะหลังสูงขึ้น เกษตรกรไร่มันสำปะหลังมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ เป็นสักขีพยานลงนาม Mou ระหว่างผู้ประกอบการไทยจีน ซื้อขายผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง และผลิตภัณฑ์กาแฟ มูลค่ากว่า ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท คาดว่าจะส่งผลดีช่วยผลักดันราคาในประเทศให้สูงขึ้น และเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนั้น มีรายได้ที่มากขึ้นนะครับ นายภูมิธรรมนะครับ ก็ยังได้เปิดเผยนะครับว่า การมาเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ Mou ระหว่างผู้ประกอบการไทยจีน ที่โรงแรมวันด้าวิสตาคุนหมิง นครคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ว่านะครับ การลงนามในครั้งนี้เกิดขึ้นตามนโยบายควิกวินของรัฐบาล ในการผลักดันการส่งออก โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครคุนหมิงนะครับ จัดกิจกรรมจับคู่เจรจาการค้าทางออนไลน์ ล่วงหน้าให้กับผู้ประกอบการไทย ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าแป้งมันสำปะหลัง และผลิตภัณฑ์กาแฟ กับผู้นำเข้าสินค้าไทยในจีนนะครับ ซึ่งสามารถตกลงซื้อขายกันได้ และนำมาซึ่งการลงนามในครั้งนี้ ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้นำเข้าจีนทั้ง สาม คู่นะครับ ได้แก่คู่ที่หนึ่งนะครับ ระหว่าง Startup InnoCase กับบริษัทกวางดงซงกิ้ง Biochemical Science and Technology จำกัด คู่ที่สองนะครับ ระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงคั่วกาแฟ กับบริษัทยูนนานซงทง อินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด และคู่สุดท้ายนะครับ ระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงคั่วกาแฟ กับบริษัทยูนนานนิวเทส อ g ริคูเจอรัล ดีเวล็อปเมนต์จำกัด โดยเป็นการตกลงสั่งซื้อสินค้าแป้งมันสำปะหลังและสตาร์ทนะครับ ที่ผลิตได้จากหัวมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์กาแฟ คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าพันสี่ร้อยสามสิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาท การหาตลาดล่วงหน้าให้กับมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์กาแฟในครั้งนี้นะครับ ก็จะส่งผลดีต่อราคามันสำปะหลังและกาแฟในประเทศไทยที่สามารถจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ จากการที่ผลผลิตมีตลาดรองรับ แล้วก็จะช่วยให้เกษตรกรนั้นขายผลผลิตได้ราคาดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ต้องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสให้กับเกษตรกร และจากนี้นะครับ ก็จะเดินหน้าหาตลาดล่วงหน้าให้กับสินค้าเกษตรอื่นๆต่อไป นายภูมิธรรมได้กล่าวนะครับ และนายภูมิธรรมนะครับ ก็ได้กล่าวอีกนะครับว่า ในการเดินทางไปคุนหมิงในครั้งนี้นะครับ ได้รับรายงานจากนายณัฐวิมลจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ นครคุนหมิง ถึงการไปสำรวจตลาดสินค้าไทยในห้างสรรพสินค้าพาร์คสันนะครับ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าแรกของต่างชาติ ที่เข้ามาเปิดสาขาในจีน ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเข้าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบสอง สาขาใน ยี่สิบแปด เมืองนะครับ ซึ่งจำหน่ายสินค้ากว่า ห้าพัน แบรนด์ และมีสมาชิกกว่า สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคนนะครับ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะร่วมมือกับห้างในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดสินค้าไทย เพื่อที่จะเปิดตลาดให้กับผู้ประกอบการของไทยต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ก็ได้จัดโครงการยกระดับการส่งออกผลไม้เข้าสู่ตลาดจีนมาแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้จัดต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อวันที่ หนึ่งถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ภายใต้ชื่อนะครับ Thai Fruits Golden Month in คุนหมิง สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยมีการทำไลฟ์สตรีมมิ่งโดย เค โอ แอล และ Net Idol ที่มีผู้ติดตาม เจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่น คน ผ่านแพลตฟอร์ม ยิชิโบจำนวน หนึ่ง วันนะครับ มีผู้เข้าชมรวม สามจุดห้าสี่ ล้านวิวนะครับ อีกทั้งมีการสาธิตปรุงอาหารไทย อย่างเช่น ต้มยำกุ้ง ยำมาม่า และข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ผลการจัดกิจกรรมมียอดจำหน่ายผลไม้ในช่วงจัดกิจกรรมนะครับ สองแสนสามหมื่นสี่พันสี่สิบห้า บาทนะครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดห้าสาม สินค้าที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็ได้แก่ทุเรียนส้มและมะพร้าวนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ได้พบปะกับคุณจันจิราอนันตชัยพัฒนา หรือคุณชิงนะครับ เจ้าของร้านอาหารไทยคุ้มจันเจ้า ประธานสมาคมนักธุรกิจไทยในจีนตะวันตกเฉียงใต้ และประธานบริษัทยูนนานดีเหมียวอิเล็กทรอนิกส์คอมเมิร์ซนะครับ โดยจะร่วมมือผลักดันวัตถุดิบอาหารไทย และสินค้าไทยเข้าสู่ตลาดจีนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ บริษัทนั้นได้มีการนำสินค้าไทยนั้นเข้ามาจำหน่ายอยู่ในรูปแบบออนไลน์แล้วนะครับ อย่างเช่นเบียร์สิงห์มาม่าและ เอส แอนด์ พี นะครับ และล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ นายภูมิธรรมนะครับ ก็ได้เปิดงาน Thailand Tapioca Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขณะคู่ค้ามันสำปะหลังไทย ห้า ประเทศนะครับ ได้ลงนามซื้อขายมันสำปะหลังล็อตใหญ่ มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทนะครับ คาดนะครับ ตลาดมันสำปะหลังสดใสต่อเนื่องนะครับ โดยนายภูมิธรรมนะครับ เป็นประธานเปิดงานเกษตรสุรานารี หกสิบเจ็ด และงานมหกรรมสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยี เครื่องจักรกลการเกษตร หรือ Thailand Tapioca Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รวมถึงงานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตรครั้งใหญ่ของโคราชนะครับ ผลสินค้าทางการเกษตร ฝึกอบรม เสริมทักษะวิชาชีพ รับยุค บี ซี จี นะครับ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมและความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางการเกษตรครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำนะครับ ซึ่งจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นประตูสู่ภาคอีสาน และได้รับการขนานนามนะครับว่าเป็นเมืองหลวงของมันสำปะหลังไทยนะครับ เพราะมีพื้นที่เพาะปลูกและผลผลิตมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ รวมถึงนะครับยังมีจำนวนโรงงานแปรรูปมันสำปะหลังมากที่สุดในประเทศด้วยนะครับ ซึ่งได้เกิดความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง อบจ.นครราชสีมา สมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลัง และมทสนะครับ ในโครงการนะครับ ปรับปรุงดินสำหรับการปลูกมันสำปะหลัง โดยใช้ของเหลือจากอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ต้านศัตรูพืชนะครับ ทางด้านนายธีระเอื้ออภิธร นายกสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ได้กล่าวนะครับว่าการจัดงานดังกล่าวนะครับ อยู่ภายใต้แนวคิด ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ มันสำปะหลัง บี ซี จี คาร์บอนต่ำ สู่ความยั่งยืนนะครับ เพื่อขับเคลื่อนศักยภาพของไทยในฐานะผู้ผลิตและผู้ส่งออกมันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลกนะครับ อีกทั้งนะครับยังสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการเกษตรกร ผู้แปรรูป ผู้ส่งออก และนำเข้าทั้งภายในและภายนอกประเทศ ให้มีการได้เชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันนะครับ การจับคู่ทางธุรกิจ หรือว่า Business Matching นะครับ การประชุมสัมมนาเกษตรกร การออกบูธแสดงสินค้านวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังนะครับ ในงานนี้นะครับ ก็ได้มีพิธีลงนาม Mou ซื้อขายมันสำปะหลัง ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับคู่ค้าต่างประเทศรวม ห้า ประเทศนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย กัมพูชา จีน ญี่ปุ่น ลาว และไทยนะครับ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคาผลผลิตมันสำปะหลังของไทย ก็ยังมีแนวโน้มที่สดใสในปีนี้นะครับ และตลาดต่างประเทศนั้นก็ยังมีความต้องการที่สูงมากนะครับ ขณะที่ราคามันสำปะหลังของไทยในปีนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องนะครับ ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า รัฐบาลนะครับก็ให้ความสำคัญกับผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะมันสำปะหลังนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้แต่ละประเทศเป็นจำนวนมาก โคราชนะครับเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดของไทย และก็เคยสร้างประวัติศาสตร์นะครับทำรายได้สูงสุดจากการค้ามันสำปะหลังนะครับ มากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทมาแล้วนะครับ และตลาดมันสำปะหลังนั้นก็ยังมีแนวโน้มสดใสต่อเนื่องนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งนะครับที่รัฐบาลตระหนักมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ยังเป็นอุปสรรคที่เกษตรกรไทยเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือปัญหาของโรคระบาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบด่างและเชื้อรานะครับ ซึ่งจะส่งผลให้ผลิตผลของมันสำปะหลังนั้นลดต่ำลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ รัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ พยายามเร่งแก้ไขปัญหาและร่วมมือกับผู้ประกอบการนะครับ เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไข รวมถึงการระดมภาคส่วนต่างๆ ในการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้นะครับ พร้อมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อให้ปัญหาหมดไปนะครับ คาดนะครับว่าไทยนั้นจะสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนนะครับ ครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นข่าวดีต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากๆนะครับของเกษตรกรไทยนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรไร่มันสำปะหลังนะครับ ที่จะได้มีตลาดต่างประเทศไว้รองรับผลผลิตของมันสำปะหลังมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงเพียงแค่ตลาดจีนประเทศเดียวนะครับ และก็ยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ดีนะครับ ที่จะทำให้มันสำปะหลังของเรานั้น มีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ และก็คาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ โอกาสที่มันสำปะหลังของเรานั้นจะมีราคาเริ่มต้นที่ สี่ บาทนั้น ค่อนข้างจะมีสูงอย่างแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปด ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ